อย่าหวดกันมั่วนะค่อยเสพบรรยากาศเข้าใจเปล่า นี่ไง เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม อาร์ วี d a y e t นะซึ่งก็เป็นเกมที่แบบว่าเราต้องขับรถตู้กลับบ้าน ซึ่งการจะกลับบ้านได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นผู้ชมเพราะมันจะมีแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้ทำแล้วก็มีสิ่งกีดขวางต่างๆนานาเหมือนประมาณว่าเรามาตั้งแคมป์แล้วก็มากลับบ้านกันเถอะก็ระบบที่ยอดเยี่ยมเกมนี้เลยก็คือการสูบบุหรี่ เออมันสมจริงมากเลยผู้ชมเห็นไหมผมทำการสูบนะพอสูบเสร็จแล้วก็แบบดีดทิ้งได้อะพี่เก็บไปดูที่ ต่อบุหรี่
เฮ้ยมันสั้นสั้นจู่เลย
เฮ้ยแม่งกูปอดอุ้ยใหญ่โอเคไปเดี๋ยวเราจะทำการเตรียมตัวแล้วก็ไปกันเดี๋ยวนะทำไมมันแหลกวะเอาไม่ได้แหลกเหรอไม่มีระบบยกกันได้ด้วยว่ะย้ายของว่ะแล้วกระป๋องกระป๋องเบียร์เอาไว้ทำอะไรอะ
เราย้ายของอ่ะ เออเอาของใช่ กระป๋องเปล่าไม่ต้องก็ได้มั้งผมว่า
ไม่ต้องห่วงตอนนี้พี่กับพี่พีไปเที่ยวละ
<laughs>
อ่ะไปกันเถอะพวกเราขึ้นรถกันเลย ขอดื่มกันไปสักแก้วหนึ่ง
ได้สดเลยพี่มันกาแฟเย็นอะ
เอ้ยพี่ก็ขับเองน้องน้องเจ้า Start Engine on ไหนแหละนี่เราต้องไปไงวะกลับไปทางไหนวะ
เราต้องไปตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปโบกรถให้
เข้าเกียร์
มาเลยพี่มาเลย
แป๊บนึงกูงงอยู่
มันโยกมัน
กูกำลังนั่งดูตัวมึงงงอย่างสบายใจ
เอาดูดบุหรี่ก่อน <laughs> ดูดบุหรี่ก่อนไอ้เหี้ยพูดมากนี่ดีเข้าตาเฮ้ย
พี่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 กดปุ่ม คิวค้างเหยียบคลัตช์แล้วก็ใช้เมาส์ในการแบบขยับเกียร์
อ๋อเออว่ะเย็ดเค เกียร์หนึ่งเลยขึ้นเขาต้องเกียร์หนึ่ง
เดี๋ยวผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปโบกรถให้
โอ้สบายสบายไปเกียร์อยู่บนรถพี่ก็ได้น้องพี่ชงกาแฟกินอีกแก้ว
<laughs>
โอ้ยข้างหน้ามีหินถล่ม
เฮ้ย ไม่กลัวไม่กลัวไปเลย
เอารถตู้พังแล้วเนี่ย
ระวังเจ๊งนะ
เออมันมีเลือดด้วยเหรอเออว่ะ
ใช่ใช่มันมีเลื่อนรถอยู่ระวัง
เออว่ะเชี่ยเอาอย่ามาบังอย่ามาบังเดี๋ยว
แต่บังหน้าก็ได้
ตกเหวตายหมดอ่ะ
<laughs> เฮ้ยกูออกไม่ได้ ออกไม่ได้โอเค
เอาแล้วเร่งความเร็วขึ้นเกียร์สามเว้ยไปเลยพี
เฮ้ยมึงดูหินที่เรียงเรียง่กันอยู่ข้างหน้าดิเห็นปะ หน้าไปวะ
ไหนวะ
หินน่ะเห็นปะเห็นหินไหม
หินอะไร
มุมมุมมุมนั้นมองไม่เห็นมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวขวาก่อน
เดี๋ยวขวา ทางตันขวาทางตันอะมันเป็นแบบห้ามไปเราต้องไปตรงไหนเนี่ย
ก็ไปซ้ายเด็กขวาทางตันใช่ไหม
ไปเลย ใช่ใช่
เดี๋ยวกู ลงรถไปเอาระเบิดมาระเบิดทำให้
ขับดีๆนะมันมีไม้เนี่ยแป๊บนึงผมขอวางไม้ดีก่อน
อ๋อเออว่ะ
เฮ้ยเราเราเรามีสว่านบุ้มบุ้มไปได้ไปได้
อะไรสว่านอะไรไปทำไมกับสว่านอ่ะ
มึงเห็นข้างหน้าไหมอ่ะเราก็เจาะเข้าไปเดี๋ยว
เขาจะเอาสว่านไปเจาะหินก้อนใหญ่ขนาดนั้นเลยพี่ เขาฉลาด
เอาเอาแล้วโดน
โอ้
โดนก็แล้วไอ้เหี้ยโดนก็แล้วกูรอกูรอไปกูรอไปเกตด่ามานานแล้วแหละ
ขับมาด้วยไอ้แป๊บนึงมึง
โอ้สบายสบายไปเกตมาขึ้นรถมาเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย ถ้าเป็นเดี๋ยวผมเอาไม้ขึ้นรถไปด้วยจะได้แบบมีไว้สำรอง
เฮ้ยหมดมวลแล้วเว้ย
มึงขยับเลยเดี๋ยวกูพวกกูขึ้นไม่ได้อะรู้ไหม
<laughs> มันมันชันเกินอะเดิน
อ่าขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้อ่ะจอดแล้วขึ้นมา ขึ้นไม่ได้กับทาง
มัน
ไม่เป็นไรผมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไปเลย
นี้อ่ะ อ่ะขึ้นมา
กูไม่มีวันขึ้นได้เลยซ้ำ
<laughs> มันเป็นไปได้ยังไงที่ขึ้นไม่ได้วะ
ไม่เป็นไร
<laughs> มันขึ้นไม่ได้จริงลองลงดูดิ
ผมอยู่ข้างบนผมอยู่
เอาขึ้น
เอาชิบชิบหายแล้ว
ข้างบนผมอยู่
<laughs> ชิบหายแล้ว
เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เออได้แล้วได้แล้วนึกว่าจะชิบหายแล้วตัวก็เตี้ยเกินไอ้เหี้ยไปละ
เอาเอาผมไปด้วย
เอา ไปแล้วกระจังหน้า <laughs> กระจังหน้าไปแล้ว
เอาหลุดเลย
โหเลือดไปแล้วสิบเปอร์เซ็นต์น่ะรถเราพังแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าให้มึงขับแล้วมันจะพังตั้งแต่ตอนต้นแล้วล่ะ
ยัง
นี่กูขับไง อะไรอะอย่าบอกกลับอย่าบอกอย่าบอกกลับกลับมาที่เดิมนี่โคตรฮา
ไอ้รถรถมีบ้าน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  หาของ ไม่ไม่หาของหาของ
อ่าไปหาของหน่อย
ไปมีงูด้วยระวัง
เฮ้ยงู
ไอ้งูโอ้
โอ้
ตาย <laughs> มีงูอ่ะเอาแล้วกูลุกไม่ได้อ่ะ
ไปด้วย
เอากูตายเหรอวะ
โอ้งู
เฮ้ยมันรีวอฟได้เนี่ย
โอ้โอ้รีวอฟได้
งู งู มีงูในบ้านด้วยระวังนะ
มีปืนไหมหาปืนดินักผจญภัยเราต้องการปืนไอ้
ไอ้เหี้ย
ผมเป็นลม
เหี้ย
ตกใจหมด
ผมเป็นลมช่วยด้วย
ทุกคนตายกันหมด
พี่ต้องรีบชุบเร็วเข้า
ปุ้ง อ้าวไปเกตตายอ่ะน้อง
ใช่ตายหมดเลยช่วยที
พูดพอๆให้พี่ได้ยินดิ
ช่วยหน่อยครับพี่
พูดว่า
<laughs> ขอโทษครับพี
นี่่ไง
โอ้ในบ้านก็มีเออ
เราจะฆ่างูไงอ่ะ
แล้ว
กูนึกว่าไม้เงี้ยนอนอยู่
แล้วกูจะเข้าไปเอาพัดลมฮาตาลิตรงนั้นไงวะมีระวังนะ โอ้ยเหี้ยเข้าไปเร็วเข้าไปเอาเลย
เอาแว่นกันแดด
เอาแว่นกันแดดของพี่เองละน้องตอนนี้กูไม่ใส่แว่นจีนเลยไอ้พี่ใส่ดิหมวกของมึงอ่ะ
เอา
กดอะไรอ่ะกดอะไรใส่อ่ะ
น่ามึงใส่แล้วมึงใส่แล้วเอางู
เขาใส่แล้ว
โอ้ยเอ้ย
ตาย <laughs> กูต้อง
ไอ้บูม
แป๊บหนึ่งกูต้องชุบมึงอะมันชุบไม่ได้อะทำไมทำไมมันผลักไปหางูวะ
ชุบไง
เห็นป่ะมันผลักกันป่ะ
อ๋อมันมันมันไม่มีอุปกรณ์ชุบแล้วมันไม่มี EpiPen แล้ว
งั้นเราต้องขึ้นรถแล้วล่ะไม่ไหวแล้วไม่งั้นตายแน่นอนกูเอามันขึ้นรถแล้วพี่เบียร์
ต้อง ต้องไปหมู่บ้านต่อไปอ่ะ
ใช่ใช่เราต้องไปหาของในหมู่บ้านต่อไป
โอ้ยเหี้ยงูแม่ง แคมประตูรถ
<laughs>
เอาละได้เวลาแล้วเราต้องรีบไปแล้วไปเกิด
งูมันหลายตัวเกินอ่ะมองไม่เห็น
เข้าเกียร์หนึ่ง
โหจอกูโคตรเหี้ย
เอา หลังคา
<laughs>
รถเราจะเจ๊งแล้ว
รถจะพังแล้ว
อะไรที่นี่กูมองเห็นชัดเจนไง
โอ้พี่
เป็นเรื่องดีใช่ไหม
อืม เฮ้ยมันแตกอย่างนี้เลยหัวรถอ่ะ
<laughs> แม่งรถเราทำจากเลโก้วะมันหลุดง่ายขนาดนี้วะ
เฮ้ยมาแล้วผ่านแล้ว
แต่
ขวามือพี่ขวามือขวามือขวามือ
แต่รถมันไม่เหลือหลอดเลือดแล้วนะบูม
ขวามือพี่เลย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 
ก็แม่ เข้าเกียร์หนึ่ง
ไม่เป็นไรเราเราเราถึงปั๊มแก๊สแล้วผมว่าน่าจะมีของ
เฮ้ยปั๊มแก๊สรีเลือดนะ
ใช่ใช่ข้างหน้าปั๊มแก๊สอะมันขึ้นเขียนในแมป
เฮ้ยแบบนี้โล่งแบบนี้โล่งขึ้นเยอะเลยพี่ชอบอ่ะมุมมองดีอ่ะ
ผมดูแผนที่ ไปเรื่อยเลยพี่ข้างหน้าข้างหน้าเหมือนจะเป็นโรงรถ
มัน มันเตือนว่าปะเก็นแตกแล้ว
ไปเกนเต
ปะเก็นแตกเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ทีเดียวน่าจะไปแล้วพวกเราโค้งโค้งไม่เหลือแล้ว
เงยเกียร์ทูเกียร์โฟร์เกียร์ฟิฟ
เอ๊ะเราเลยเราเลย เราเลยอะไรมาแล้วก็ไม่รู้อะ แต่ปั๊มแก๊สปั๊มแก๊สจอดจอด
นี่ไง
จ้า
จอดจอด
โอ้
เฮ้ยกูไปไหนอ่ะโอ้
อ้าวเรียบร้อยระเบิด
<laughs> พังเลย
เฮ้ย
โอ้ยมัน save ให้เหรอ
มัน save ให้อ่ะ
เฮ้ยมัน save ว่ะหน้าปั๊มแก๊สเลย
โหนี่กูต้องไปถ้ารถเป็นอย่างนี้แล้วนี่ รอสามารถเอาอุปกรณ์แปะรถได้ไหมโหรถกูไอ้
มีอะไรให้
กูกูลองซ่อมรถดูดิ
เหี้ย
มันต้องไปซ่อมที่ลานปะหรือมันซ่อมตรงนี้ได้
ซ่อมได้เลย
น่าจะซ่อมได้เลยมั้ง
ซ่อมซ่อมเลยซ่อมเลยก็ซ่อมเลยพี่
ต้องเชิงเคาะ
ไม่มันมีแค่คนเดียวอุปกรณ์
อ้าว
เฮ้ยโอ้มันเคาะแล้วเลือดมันเต็มว่ะดีมากเลย
เอ้ยเคาะแต่ต้องไปเคาะเป็นส่วนๆด้วยนะมันเคาะมั่วไม่ได้ด้วยเคาะประตูก่อนเดี๋ยวงูเข้า
เอาเลยพี่ เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันเครื่องกันน้ำมันเครื่องมันเจ๊งโอ้ยมาตีมาตีเพื่อนด้วยระวังนะ
<laughs> กลัวกลัว
งูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
<laughs>
แม่งดีดเป็นยางเลย
เฮ้ยมันแบบปลอมตัวตัวเป็นไม้
เติม
เฮ้ยระวังยางแตกนะบุมเพราะกูสามารถใช้ยางอะไหล่ได้ด้วย
กูว่ายางเออว่ะ
ใช่ใช่มันมันมันตอนตอนนี้ยางเราเหมือนจะรั่วข้างหนึ่งมันขึ้นสัญลักษณ์ยางอยู่
ดีนะมันมา save ให้ไม่ไปเริ่มต้นใหม่ไม่งั้นฮาเลยแหละนี่เรามาถูกใช่ไหมถูกเนาะ
ถูกถูกถูก
เฮ้ยเข้าเกียร์หนึ่ง
ระวังล่วงระวังล่วงระวังล่วงระวังขึ้นเนิน
อยาก
ไปขวามือ
ขวามือเหรอโอเค
ขวามือขวามือขวามือ โอเคซ้าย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 
อ่ะ ซ้ายมือโอเค เออไม่มีคนบอกเลยยุ่งเลยแหละ
ซ้ายซ้ายซ้ายระวังสะพาน
โอ้ย
โอ้โห
สะพาน ต้องต้องขับเร็วหน่อยเพราะว่าสะพานมันรั่ว
มันปราบเซียนหรือเปล่าสะพานเนี่ย
ไม่ปราบหรอกไอ้ สบาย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 น้อง
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เออตรงตรงไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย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 
ซ้ายโอเค
โอ้โหดูข้างหน้าดิ
โอ
แม่
้ ฉันรอหน่อย
ดูสะพานดิ
แม่จะโวย
ถอย เฮ้ยมีเสียงเสือด้วย
ถอยก่อน
เฮ้ย
มันกัดตูดเลยอยู่
เฮ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วจะมากัดรถทำไมไอ้เหี้ยเกมปัญญาอ่อน
โอ้ยลูกหมีหมีตัวมันเริ่มเลยหมีดินน้ำมันหมีดินน้ำมัน
มีดินน้ำมัน ไอ้มีดินน้ำมัน
หน้าเป็นดินน้ำมันหมีดินน้ำมัน
มีดินน้ำมัน
โอ้กูสร้างสำรถ
เย้
ซ้ายมือซ้ายมือพี่ซ้ายมือซ้ายมือ
ย ไม่รู้แล้วอะ
พวกมันมาแล้ว
ไอ้พี่มึงทำกูเกลืออย่าทำกูกลัวไอ้เหี้ยมีน้ำมัน
เฮ้ย มาขวดรถ เฮ้ยมันหยุด
ซ้ายซ้ายซ้ายลองข้ามสะพานอีกแล้วจะเป็นสะพานไม้
บูมันมาแล้วบู
สะพานไม้แห่งความตายสะพานไม้กะโหลก
อยาก
เฮ้ยโอ้
โอ้สบายสบาย
เป๊ะ ตรงไป
มันตามมาไหม
มันมันมันไม่ตามแล้ว มันยืนดูอยู่ตรงปลายสะพาน
แม่งกูลงไปดูดิ ไหนวะ
เห็นไหมเราหยุดติดวิ่งติดต้นไม้เฮ้ยอะไรมาบอ
เฮ้ยรถไหลเฮ้ยรถไหลรถไหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเข้าเกียร์ หักมาทางนี้เข้าเกียร์หนึ่ง
โอเคไอ้พี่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 ก็ปุ่ม
let's go
control อะแล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวามันจะเป็นการโบกแบบซ้ายมือขวามือ ไปแล้วแล้วพี่ขยับเมาส์ได้ขยับเมาส์โบกได้
มัน มึงก็รู้ว่ามันโบกมั่ว
<laughs> อันนี้นะซ้าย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 เราลงเนินนะค่อยๆขับ
โอเค
โอเคพี่ถอยหลังไปหน่อย
ตามกูมาเลย เดี๋ยวกูวิ่งนำเลย โอ้ยไหลปล่อยปล่อยรถไหลเลยบุ้ม ปล่อยรถไหลเลย
โอเคดับเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกไม่อยู่เดี๋ยวเบรกไม่อยู่ข้างหน้ามันมีไอ้นี่ด้วย
โอเคค่อย
ค่อยๆค่อยๆเหยียบเบรก
โอ้สบาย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 
ผม
เพราะรถเราไม่เหลือเลือดละ
ไหลลงไป ไปไหลลงไปก็ถึงสถานีต่อไป
ในขณะนั้นก็สตาร์ทเครื่องยนต์
หนีพี่พี
โอ้ไหลยาวเลยวะ
โอ้ตัวนี้เป็นโคลนนะค่อยๆขับขับนะ
โอ้สบายไปเกต
เฮ้ยตัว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 มีตัวนี้มีอุปกรณ์รถ
อ่ะ
โอ้อุป
<laughs> กูโดนอะไรอ่ะกูตายเหรอ
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
อุปกรณ์รถมาทำไมมึงตายอ่ะ
จอดก่อน
ไม่รู้ไม่รู้อยู่กูก็ล้มลงอ่ะช่วยด้วยอยู่กูก็ล้มอ่ะอะไรอ่ะ
ตรงไหนพี่ข้างหลังเลย
ข้างหลังอ่ะตรงที่พวกมึงลงมานอนเหม็นเยอะ
เอ้า
เอ้าอะไรวะ
เครียดเหรอ
<laughs> ทำไมอยู่กูก็ตายวะ
อาการเครียดฉับพลันเว้ยกูเคยฟังมา นอนพักผ่อนไม่เพียงพอสูบบุหรี่หนักไง โอ้ยเอาเอาก่อนเลยดีกว่าพี่จริง
เอาอะไร
เอาตามพื้นตรงพื้นเนี่ยเอา ลีโอก่อนเลยเว้ย <laughs> เอาก่อนเลยไหนมีอะไรกินอีกวะโอ้ย ทำอาหารได้ด้วยเออ
ใช่ใช่นี่เตา
นี่เอามาวางตรงนี้เอา
ใช่ใช่ไปวางไว้ข้างบนย่างของกินให้ผมด้วยหิว
เออเดี๋ยวย่างของกินก่อนแล้วกันว้าวมาว่ะเล่นระบบมันหน่อยดิมีเบอร์เกอร์ตรงนี้ว่ะ เอาลงดินหมดแล้วไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่นี่ที
<laughs> เชื้อโรคยังไม่เห็น
เออกดคิวใส่อย่ากินสดนะ เดี๋ยวขี้รั่ว
เออ
เอ้า
ขี้รั่ว
บอกว่าอยากกินสดจะไปกินทำไมวะ
<laughs> แม่งมันล้มเลยขี้รั่ว
เฮ้ย มันดีดออกมาเป็นเบอร์เกอร์เลยไป
ปากโก
มันเลย
เฮ้ย
อะไร อะไร
<laughs> นึกว่าจะเหยียบกูอีกตกใจหมด
เราใคร ระวังระวังระวังก้อนหิน
โอ้สภาพรถซ่อมก่อนไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาผิดทางเรามาผิดทาง
ซ่อมไม่ได้แล้วพี่แล้วไม่เป็นไร เราเราเราลองขึ้นหินพี่ลองขึ้นหิน
เราต้องขึ้นหินบุ้ม
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ถอยถอยถอย
กูกูวางไม้ไว้แล้ววางไม้ไว้แล้ว
ซ้าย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 หักซ้าย
นั่นแหละ ดีมากขับดีมาก
โอเคหักซ้ายหักซ้ายโอเค
หักซ้ายหักซ้ายถอยถอยถอย
ขับดีมาก
พอแล้วถึงแล้ว
โอเคเข้าเกียร์หนึ่ง
ยังยังถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก มันจะมามา
ไม่ไม่มันเลี้ยวได้แล้วพอผมว่าตีวงเลี้ยวแล้วตรงนี้
โอ้แล้วล้อมึงไม่คิดเผื่อล้อหลังเลยเหรอ
อ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 มันมีเวลาไม่นาน
ไปไปเลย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 เดี๋ยววิ่งตามมา
ขวาหนึ่ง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 
โอ้โหเยี่ย
ขวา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 
ยาก
มันเป็นไปได้ยังไงวะล้อหลังมัน
ขวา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 
มันไม่ได้ติดถนนด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเข้าเกียร์หนึ่งแล้วพุ่งเข้าไปเล
ขวาขวาขวา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ย เย้
มันต้องกันไม้พี่มันต้องกันไม้
มันต้องการไม้แล้วกูตายวะเนี่ยอู้
ยาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ ง
โอ้ยฟิสิกส์รถแม่ง
ยาวแล้วแล้วแล้วกูผ่านไง
แล้วคุณเขา
ได้ยังไงวะ
แล้วเขาไม่เจ๊ง
ขามามาไงนี่พี่พี่ยังมีเบียร์ไหมวะ
มี
เออกูกินหมดแล้ว
มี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 ผมมีอยู่
โหย
เฮ้ย
สิบสองกระป๋องเลย
มันมันมันมาจากไหนอีกกันเนี่ย
ผมเก็บไว้ในตู้เย็นนะสองแพ็ค
นายเอาไหมคนทำกินหน่อยดิ เอาไอ้เฮียดิ
<laughs> ไอ้ซดเลย
รถโจไม่ต้องกิน
โอ้หิวน้ำพี่ตายได้นะคนขับหิวน้ำตายเลยแหละ
<laughs> คอแห้ง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูสามารถเอารถขึ้นตรงนั้นไปได้อะ
ไม่ <laughs> ได้สิพี่
แต่ทางมันตันนะ
มันไม่น่าขึ้นได้นะครับนะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูแผนที่กัน
ไม่นะ กูว่าต้องใส่แรมขึ้นไปตรงนู้นป่ะเนี่ยขึ้นไปข้างบนนู้นเหรอ
นี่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 ผมผมว่าให้ขึ้นไปข้างบนแล้วไปปักเสาแล้วก็แบบดึงขึ้นไง
ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยได้ไหมเดี๋ยวผมยืนเนี่ย
อ่าทีนี้กูต้องหารถเอารถเอารถไปทางไหนนะ
ตรงสัก เอาหันหันหน้ามาตรงเนี้ยตรงเทือกเขาเนี่ยผมโบกมือ
เข้าเกียร์ อาร์ ก่อนหลังจากนั้นปลดไปอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นเข้าเกียร์หนึ่งแล้วขึ้นไปอย่างนี้แบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมจะไอ้นี่ทำการค่อยๆดึงขึ้นมาข้างบนมีไอ้นี่อู
โอ้
มีปู
อูอูอูขึ้นขึ้นมาขึ้นมาก็เจออู
อ้ออูกูด้วย
<laughs> โอ้
กูมาทำไมมีปู โอเคตอนนี้พี่พีกำลังลากไปอยู่
ถึงแค่ตรงนี้
ถ้าได้แค่นั้นก็ไปพักก่อนก็ได้พี่
เออโอเคเดี๋ยวกูหาตรง
หาตรงเรียบๆก่อนให้กูขึ้นเอารถขึ้นไปพักได้ก่อน
วาง กูกูกูหาที่เรียบๆก่อนดึง
ดึงดึงดึงต้องมาดึงที่รถเอ้าเบเกตเบเกตตัวหายไปมีแต่ชื่อไอ้เหี้ย
ดึง ใช่ใช่
เห็นกูว่าเขาอยู่หน้ารถอะ
ไปดึง
โอ้เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วอ่ะกูต้องปล่อยอ่ะ
ดึง เร่งเร่งเร่งช่วยเร่งอาจจะได้นะ
ยาวเลย
พี่หักแล้วพี่หักแล้วพี่หักซ้ายแล้วพี่หักซ้ายแล้ว
ความเป็นก้อนหินอะไม่ใช่อะไร
แรงเว้ยแร
ไปเลยไปเลยไป
ง
เออแล้วก็เร่งเร่งขึ้นมาเองเลยบุมเร่งขึ้นมาเองเลย
เลย
ถอนถอนสมอถอนถอนเสาก่อนกูเร่งไม่ได้
ครับนะ ถอดแล้วถอดแล้วเร่งเลย
พอละเอาเลยเอาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาก็จะเป็นปั๊ม
นี่เขาเราลองเข้าอู่
เลี้ยวซ้ายซ้ายบุมซ้าย
ซ้ายว่ะเฮีย
ออกออก ออกซ้ายออกซ้ายโอ้รถไหลรถไหลรถไหล
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเกียร์หนึ่งให้
รถไหล โอเค
โอเค
ไปนั่นแหละไปเข้าอู่เลยมันไม่ได้ซ่อมอยู่
โอ้ยเยี่ยทำไมถึงชื่อขึ้นว่า ไอ พี ล่ะ
อ่ามันไม่ได้ชุบเพื่อนอะ
โอเคเราผ่าน save แรกมาได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงโอ้โห งั้นก็ได้เวลาแล้วล่ะอ้า
เอา
ว
<laughs> เทกระจาด
ฮ่า ฮ่า
เดี๋ยวก่อน
ไม่
<laughs> ทำไมเราเทกระจาดวะ
นี่ไงเรียบร้อยโอเคดับเครื่องอ่าโอเคพี่ซีดเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็แด อาร์ วี เอส part ที่หนึ่งก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วโอ้โหวันนี้ก็แหม่รู้สึกว่าจะมาได้ค่อนข้างไกลพอสมควรเลยแหละกูว่ามันได้ทำเป็น part แล้วละเกมพวกกูนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้ในจุดนี้ครับสำหรับ part หน้านี่เดี๋ยวเราก็จะผจญภัยกันต่อแล้วก็แก้ไขปัญหากันต่อนะจ๊ะโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอ part หน้าบ๊ายบายจ้
บ๊าย
บ๊าย
า
บาย
บาย